สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมา test ระบบแอร์ Honda Freed กันนะครับผม นะครับก่อนอื่นนะครับตอนนี้รถยังไม่ได้สตาร์ทนะครับ ไม่ได้สตาร์ทนะครับผมเราจะมาวัดกันนะครับอุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ อุณหภูมิจากช่องแอร์36นะครับตอนนี้ยังไม่ได้เปิดแอร์นะครับ นี่นะครับร้อนๆเลยนะครับ แถวที่2นะครับประมาณ37นะครับแถวที่3นะครับ38นะครับ เดี๋ยวเราจะสตาร์ทนะครับ สตาร์ทเครื่องแล้วลอง test นะครับ ลอง test ระบบแอร์นะครับ สตาร์ทเครื่องครับ นะครับ นี่นะครับยังไม่ได้เปิดนะครับ36นะครับเดี๋ยวเราจะ test จากช่องแอร์ก่อนนะครับ test ก่อนนะครับเดี๋ยวเรานับเป็น1นาทีคลิป1นาทีนะครับว่าความเย็น มันจะ ประมาณไหนนะครับ เปิดไปเลยครับเบอร์5เลยนะครับเอาแรงสุดเลย ไล่เลยนะครับ เบอร์5นะครับ ยิงเข้าไปที่ ช่องแอร์นะครับ นับจากคลิป1นาทีนะครับ ว่าความเย็นเนี่ยจะต่ำกว่า10องศา ใช้เวลากี่นาทีนะครับ 1นาทีผ่านไปนะครับ1นาทีได้ประมาณ18องศานะครับ1นาทีนะครับ2นาทีครึ่งนะครับ15องศาครับ1นาทีครึ่งครับ เปิดแอร์เบอร์5เพราะอะไรนะครับให้ลมแรงไปก่อนนะครับลมแรงเพื่อให้เราจะไปวัดอุณหภูมิ แถวที่3กันนะครับ ตอนนี้ก็จะครบ2นาทีนะครับ ครบ2นาทีจากที่เปิดเครื่องนะครับ ก็อยู่ที่11องศานะครับ2นาทีนะครับ ลงมาที่8แล้วนะครับ2 นาทีครึ่งนะครับ2 นาทีครึ่งนะครับลงมาที่ 8.9 องศานะครับ เดี๋ยวเราเอาสัก3 นาทีนะครับคลิปครบ4 นาทีนะครับ ผมรู้สึกหนาวแล้วนะครับตอนนี้ นะครับ เปิดที่25พอนะครับพัดลม ลมแรงนิดนึงนะครับเพื่อเราจะวัดอุณหภูมิจาก ด้านหลังนะครับแถวที่3นะครับ ครบ4 นาทีนะครับ ครบ3 นาทีนะครับอุณหภูมิอยู่ที่6 องศานะครับ เดี๋ยวเราจะไล่ทีละสเต็ปเลยครับ เริ่มจาก เดี๋ยวยิงอุณหภูมิปกติก่อนครับ อุณหภูมิข้างนอกนะครับนี่นะครับ29นะครับยิงไปที่เบาะครับผมเบาะ ผู้โดยสารคนที่1นะครับ ถึงผู้โดยสารคนที่1นะครับ นี่ครับประมาณ20 องศานะครับ แถวที่2นะครับ ยิงก่อนครับยิงข้างนอกก่อน แถวที่2นะครับ แถวที่2นะครับ23 องศานะครับ เดี๋ยวผมยิงไปข้างนอกก่อนครับ ผม35นะครับนี่ แถวที่3นะครับยิงไปที่ แถวที่3ไหนตรงไหนโอเค ก็ประมาณ24 องศา นี่นะครับ ถ้าอุณหภูมิในรถนะครับประมาณ25นะครับผมว่านะครับไม่น่าจะร้อนนะครับ นี่ครับ รถผมสตาร์ทเพิ่งจะ ประมาณ ไม่ถึง5 นาทีนะครับ นี่ครับ เบาะแถวที่3นะครับ ครับผมแถวที่2ครับ แถวที่2ก็จะเย็นลงมานิดนึง24นะครับประมาณ24แถวที่1ครับ22นะครับ นี่นะครับ แล้วก็มายิงส่งท้ายนะครับ ยิงไปข้างนอกก่อน ข้างนอกนี่38นะครับตอนนี้ ยิงเข้าไปในช่องแอร์เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ รถผมสตาร์ท ประมาณ5 นาทีนะครับ นี่นะครับ5 นาทีนะครับสตาร์ทเมื่อตอนสตาร์ทนะครับ อุณหภูมิจะได้ประมาณนี้นะครับผมแต่เราวิ่งไปเรื่อยๆจะยิ่งเย็นยิ่งกว่านี้นะครับ ลองวัดรถของคุณดูนะครับว่า ความเย็นมันจะได้ประมาณนี้หรือเปล่านะครับ ภายในระยะเวลา5 นาทีนะครับ ครับผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ